หนูหิ่นอินเตอร์ ตอนนางนาค พักนี้เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเหงาเหงาเหมือนชีวิตขาดอะไรสักอย่าง แบบนี้ต้องหาวิธีทำชีวิตให้ตื่นเต้นด้วยการเบิ่งหนังในโรงมือนี่เลย No เปียว แหมแหมรู้สึกวิธีแก้เบื่อของเธอเนี่ยจะแก้ให้ตัวเองซะมากกว่านะยะคุณหนูหิน เฮ้ค่ะ เพื่อฟุกอยากเบิ่งหนังไหมน่ะเฮ้ฉันมีวิธีของฉันเองอย่าไม่ต้องมาแนะนำหรอกกินแม่นบ่คะ <laughs> ถูกต้องไอ้ย่าว่าแล้วก็ไปซื้อผัดไทยกุ้งสดมาให้กินแก้เบื่อหน่อยนะ หุยเพนละ ต้องรีบฟ้าวไปโอ้ยังวะอยู่ๆกับฟ้าครึ้มมืดตึบมาสงสัยพายุฤดูร้อนแน่เลยเฮ้ยเอาเลยเว้ยลงมาแล้วยังไปบ่ถึงห้านเลยฝนอีโตห้ามแล้วเออลมแห้งแท้เฮ้ยลบไปอุ้ยพัดบ่ลืมหูลืมตาเลย โอ้ยตกจนมือฟ้ามั่วดินเลยเนาะ อ้า เฮ้ยพ่อแก้วแม่แก้วญาติเมื่อไรฝนมาหยุดตกเนี่ย เฮ้ย อยู่ๆฝนคือหยุดวะ อ้ายังเนี่ยนี่มันมองไหนกันอยู่ๆเป็นหยังคือเป็นหยังซี่วะ อะมีคนกำลังยางมาทางนี้ เออสวัสดีค่ะคุณพี่มองนี้เขาเอิ่นว่าอีหยังคะ
ถิ่นฐานย่านนี้เรียกว่าพระโขนง
พระเจ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ พระโขนงไม่ใช่พระเจ้า
โอ้เอาเออเออค่ะพระขนงเออหนูซื้อหนูหินค่ะคุณไอ้ายซื้ออีหยังคะ
ข้าชื่อมาก
เออไอ้ายหมากคะหนูขอย่างไปทางเดียวกับไอ้ายได้บ่คะหนูย่าน
ได้
ไอ้ายหมากมาจากไสคะ
มาจากบางกอก
ไอ้ายไปเฮ็ดอีหยังที่บางกอกคะ
ไปเป็นทหาร
เออว่าแต่คุณไอ้ายมีแฟนหรือยังคะ
อะไรคือแฟน
เอาเออคนฮักหรือว่าเมียก็ได้
มีแล้วและน่าจะมีลูกแล้วด้วย
โอ้ มีนาจะด้วย
ข้าไปเป็นทหารมาสองปี เมียกำลังตั้งท้อง
โอ้บ้านนี่ว่าได้ละมั้ง
เข้าเขตหมู่บ้านของข้าแล้ว ไอ้มั่นเพื่อนข้า นี่ลุงฉ่ำ ป้าอิ่ม
ไอ้หมากนี่นะ กลับมาแล้วหรือมานี่มาข้ามีเรื่องคุยกับเอง
พ่อมากพ่อมากมามาเร็วๆ เออ เดี๋ยวข้ามา ขอกลับไปพบหน้าลูกเมียก่อน ไม่ได้เจอมาสองปี คิดถึงนัก
เฮ้ย อย่าเพิ่งไป แวะก่อน ฟังข้าพูดก่อน
เมียเอง ข้าไปละ อีกแค่อึดใจ ข้าคงขาดใจตาย เพราะคิดถึงลูกเมียเหลือเกิน
หนูไปน้ำ
ไปซะแล้ว บอกไม่ฟังด้วยว่าลูกเมียนางนากน่ะ
แล้วนางหน้าหักๆตัวเล็กๆ นั่นผู้ใดหรือ หรือว่าเมียใหม่ไอ้มาก นาก นากจ๊ะ พี่มากกลับมาแล้วจ้า
ฮะ นาก มากโมเมนมากเหรอเฮ้ย สักว่างเว้งฮะ
เฮ้ย
พี่มาก เอ๊ะ พี่มากพาใครมาด้วย หรือว่าผู้หญิงนางนี้คือ คือเมียใหม่ของพี่มาก ฮะ เออโมเมน เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ หนูเป็นแค่คนหลงทางมาค่ะ ข้าไม่เชื่อ ข้าได้ข่าวกระเซ็นกระสายมา ว่าพี่มากกับลูกสาวเจ้ากรมผูกสมัครรักใคร่กันยิ่งนักฮึมทำไม ทำไมพี่มากทำกับข้าเช่นนี้ ทิ้งลูกเมียได้ลงคอ พ่อจ๋า ไอ้มาก บอกเมียไอ้สิ ว่าหนูโมเมน เอ้าห้วย เปิดเทเล่แล้ว พี่มากค่ะ เออมือ มือ แม่แล้วเงาเงาหาบักเน่าแบบนี้ แม่นากผีแม่นากพระโขนงแน่นอน เปิดเทเล่ รอด้วยพี่มากค่ะ โอละเฮ พี่มากจ๋า พี่มากจ๋า เออ ว้าผีแม่นากมาทันแล้ว ขาสั้นๆ มันก็วิ่งช้าอย่างนี้สิ น่าเจ็บใจนัก ทำไมพี่มากหาเมียใหม่ไม่เลิก ดูหน้ามันสิ เออ ใบหนาด ร้อน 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 เออป้าใบนาดที่ผีญาติมีที่ลบแล้วเฮ้า เออลมแห้งแท้เฮ้ย อ่าฝ้าเปิดแล้ว เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นจังซี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมหู้โตอีกที่กะกลับมาอยู่หน้าบ้านคือเก่าแล้ว ฮ่า รอดตายเพราะใบหนาแท้ๆเลย